อร่อยครับผมสรรพคุณดีต่อสุขภาพนะครับผมง่ายๆครับผมเราไม่ต้องพึ่งพาน้ำร้อนเลยนะครับน้ำเย็นเทใส่แก้วบนตามปริมาณที่ต้องการ บรรยากาศอย่างนี้เราต้องเบรกเติม กาแฟสักหน่อยหนึ่งแต่กาแฟที่ผมพกมาเป็นกาแฟ Cafe7 ครับต่อสุขภาพนะครับผมง่ายๆครับผมเราไม่ต้องพึ่งพาน้ำร้อนเลยครับมีน้ำหนึ่งอันนะครับ แล้วเทไป ปริมาณนี้นะครับ ตามปริมาณที่ต้องการ ฉีกนี้ลงไปธรรมดานะครับ
เทไปในน้ำเปล่าธรรมดา
เทไปในน้ำเปล่าธรรมดา ครับ จากนั้นก็ปิดฝาใส่ขวดเช็คได้เลย นะครับแล้วก็เช็คกิน
เป็นกาแฟ
แล้วคุณก็ดื่มธรรมดาเลยง่ายๆ เยี่ยมมากครับผม อร่อยครับผมสรรพคุณตามที่บอกเลยนะครับผมดูแลสุขภาพไม่อยากให้กินกาแฟแบบมีไขมันเกินนะครับ แนะนำ Cafe7 ครับผม ดูครับผม